สวัสดีครับผมอ๊อฟจากช่องเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนันนะครับหรือมีความเสียหายจากพนันออนไลน์ วันนี้เราก็เดินทางมาเจอกันในคลิป อี พี ที่เจ็ดสิบหกแล้วนะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงรถไถตัดหญ้า ดังเข้ามาในช่องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าพี่ๆเขามาตัดหญ้าที่สวนหย่อมแห่งนี้นะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราว ของน้องผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งน้องก็หมดจาก พนันออนไลน์นะครับ วงเล็บเจ้าตัวบาคาร่านี่แหละ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเล่น เป็นเพราะสาเหตุอะไร วันนี้มีคำตอบนะครับ น้องได้แชร์เข้ามาในไลน์ของผมความในใจทั้งหมดเลย อ่ะเดี๋ยวเราฟัง ไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับพี่อ๊อฟหนูชื่อฝ้ายอายุสามสิบเจ็ดปี ทำงานเป็นสาวบัญชีในบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการใครอยู่สมุทรปราการยกมือขึ้นนะครับ หนูเล่นพนันบาคาร่ามาห้าปีคือตั้งแต่ปีสองห้าหกหนึ่งถึงสองห้าหกหกค่ะ ยอมรับที่ผ่านมาหนูเล่นเสียเยอะมากค่ะเงินเก็บที่เคยมีในบัญชี สี่แสนสองหมื่น บาท ก็เอาไปเล่นจนหมด และก็มีบัตรเครดิตอีกสามใบ รวมวงเงินประมาณ สี่แสน บาทค่ะนอกระบบอีก สามหมื่น บาท ในตอนนั้นนะครับ แฟนเดือดร้อนครอบครัวเดือดร้อนจากการกระทำของหนู บางครั้งแฟนของหนูต้องมาช่วยใช้หนี้ ให้หนู รวมถึงพ่อกับแม่ด้วยค่ะ แต่เขาก็ให้กำลังใจคืออยากให้หนูเลิกให้ได้ หลังจากนั้นมาหนูสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับมันอีก จะขอทำงานเพื่อเก็บเงินใช้หนี้ที่เหลือ แรกๆก็ทรมานมากค่ะ กว่าจะผ่านไปได้ในแต่ละวันแต่พอนานไปก็เริ่มปรับตัวได้ อาการอยากฝากอยากเติมหรือความกระวนกระวายก็เริ่มหายไป จิตใจเริ่มดีขึ้น เริ่มพอมีเงิน ที่จะใช้หนี้ที่เหลือควบคู่กับการฟังคลิปของพี่ออฟค่ะ ดีมากเลยครับ และหนูก็เลิกเล่นมานานพอสมควรค่ะ จำได้ว่าประมาณแปดเดือนจากตอนที่เสียหนักๆเริ่มมีเงินฝาก หนี้บัตรเครดิตเหลือน้อยจิตใจดีขึ้นทุกอย่างเริ่มกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมค่ะ พอเข้าเดือนสิงหาคมปีสองห้าหกเจ็ด หนูมีเพื่อนสนิทชื่ออ้อยไปเที่ยวไหนคือไปด้วยกันทำงานด้วยกันกินข้าวด้วยกัน และที่ยิ่งไปกว่านั้นคืออ้อยติดพนันบาคาร่าหนูเองก็รู้ค่ะ หนูเตือนอ้อยตลอดแต่อ้อยก็ไม่ฟังวงเล็บอ้อยกำลังได้อยู่เพราะอ้อยเพิ่งเล่นได้แปดเดือน แถมยังมาชวนหนูเล่นด้วยหนูก็ปฏิเสธ เพราะเคยหมดกับมันมาก่อนเข็ดแล้วไม่เอาแล้ว ในทุกๆวันอ้อยก็จะมาเล่นให้หนูดู ถ้าไม้ไหนอ้อยไม่แน่ใจ ก็จะถามหนูว่าลงดีไหมมีสิทธิ์จะได้กินหรือเปล่าด้วยความที่อยู่กับเพื่อนมากเกินไปวงเล็บกับคนเล่นพนัน จึงเผลอปาก บอกแนะนำ อ้อยไปเช่นไพ่ตานี้น่าจะตัด ไม่น่าจะปิงปอง ตานี้น้ำเงินน่าจะมาหรือแดงก็ยาวประมาณนั้น อ้อยเมื่อได้รับคำแนะนำจากกูรูก็แทงตาม แล้วก็บวกมาเรื่อยๆคือแทงตามหนูถูกค่ะ บางทีอ้อยเติมเข้าไป หนึ่งพัน บาทได้มา หนึ่งพันแปดร้อย บาท อ้อยก็ให้หนูสามร้อยบาทคือค่าครู หรือค่าแนะนำนะครับแม่ สุดยอดเลยนะครับ หนูก็เอาค่ะ เมื่อหนูเห็นอ้อยเล่นได้ทุกวันก็เกิดความอยากเริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้ว คืออยาก ลงเล่นเองอยากฝากอยากเติมและสุดท้ายประมาณเดือน สิงหาคมช่วงกลางเดือนนะครับก็อดใจไม่ไหว เติมเงินเข้าไปเล่น หนึ่งพัน บาท ก็เล่นกับอ้อยนั่นแหละค่ะหนูได้มา สองพัน บาทแทงไม้ไหนก็ถูก ได้โบนัสบ่อยมาก แล้วก็ได้พากันถอนพากันไปเที่ยวมีความสุข ช่วง วันที่สิบแปดสิงหาถึงสิบแปดกันยาคือหนึ่งเดือนเต็มๆหนูเติมเล่น ทุกวันได้กำไรทุกวันจนเงินเก็บในบัญชี มีประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แบ่งเป็นกำไรจากการเล่นพนันนะครับ ห้าหมื่น กว่าที่เหลือเป็นเงินเก็บ และเงินเดือนของตัวเองนะครับ ที่เหลือ แบ่งจากการใช้หนี้ แล้วก็เล่นมาเรื่อยๆ และแล้วความหายนะมันก็เกิดขึ้นกับหนูจนได้คือ ในวันที่ยี่สิบสามกันยายนสองห้าหกเจ็ด หนูได้เติมเงินเข้าไปเล่นปกติ ทุกครั้งเล่นไม่ถึงชั่วโมงก็ได้เงินแล้ว แต่รอบนี้ลงอะไรก็ไม่ถูกแทงผิดบ่อยมากหมดในทุกครั้ง และก็เริ่มหัวร้อน เพราะเสียดายเงินที่เสียไป ใจก็เริ่มร้อนลงไม้หนักๆปกติลงไม้ละหนึ่งร้อยถึงสามร้อยบาทรอบนี้ลงตาละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท แน่นอนค่ะเมื่อลงหนักก็จะต้องถูกมันกินอย่างแน่นอน สุดท้ายก็หมดทุกครั้งที่เติม เฉพาะวันนี้วันเดียวโดนมันกินไป ห้าหมื่น บาท เครียดค่ะ เล่าให้อ้อยฟังอ้อยก็บอกกับหนูว่าไม่เป็นไร ใจเย็นๆค่อยๆเล่น ค่อยๆปั้นขึ้นไปใหม่ เพราะได้กำลังใจจากเพื่อนและแรงใจจากเพื่อนแบบนี้แหละมันจึงทำให้หนูไม่คิดจะเลิกเล่นนะครับ และไม่จำว่าตัวเองเคยหมดและเสียใจกับมันมาก่อน หลังจากนั้นมาก็เข้าเล่นทุกวัน รอบนี้เสียทุกวัน และแล้วเงินกำไรและเงินเก็บก็หมดค่ะ ที่มีแสนห้านะหมด เครียดมากในตอนนั้นแต่ใจหนึ่งก็อยากได้คืน จึงได้ทำการไปดึงหรือโยกเงินจากบัตรเครดิต ที่ตัวเองใช้ไปเกือบจะหมดแล้ว มาเล่นนะครับ สนุกมากตอนนั้น ได้เสียกับมัน เติมเล่นเรื่อยๆจนเงินในบัตรเครดิตที่มีถึงสามแสนบาท ต้องมาหมดไปกับนิสัยเดิมๆวงเล็บผีพนันของหนู วันที่หนูหมดหนูก็เสียดายเงินที่เสียไปมาก อยากตามทุนกลับมาคืนจึงได้ให้อ้อยหาเงินกู้มาให้ แล้วหนูก็ได้มาอีก หกหมื่น บาท เงิน หกหมื่น บาทหนูเล่นหกวันหมด หลังจากนั้นมาก็ได้กู้หนี้ต่างๆมาเล่นไม่ว่าจะเป็นอีออนบัตรกดเงินสดต่างๆ First Choice ได้มาอีก สี่หมื่น บาทเล่นสามวันจนหมด จนเงินในตัวของหนูเหลืออยู่หกสิบห้าบาท หนูเครียดเสียใจพยายามให้อ้อยช่วยแต่อ้อยก็หมดเหมือนกัน หมดด้วยกันทั้งคู่ แต่หนูหมดเยอะกว่าค่ะ รวมการหวนครั้งนี้หมดร่วมร่วมหก แสนบาท ในแต่ละวันหนูซึมหนูซึมเศร้ามาก กินไม่ได้นอนไม่หลับไม่คุยกับใคร หนูพยายามไม่คิดถึงหนี้สิน แต่มันก็มาวนลูปอยู่ในหัวเสมอ และวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมาหนูมีอาการเครียด อยากคิดสั้นฆ่าตัวตายร้องไห้ตลอดเวลา แล้วแฟนก็เห็นแล้วก็ได้ถามว่าเป็นอะไรแล้วหนูก็ได้บอกความจริงกับเขา และบอกคนในครอบครัวว่าตัวเองติดพนันกลับไปเล่นใหม่หมดไปอีกหกแสนบาท พอแฟนรู้เขาก็เสียใจรวมถึงครอบครัวของหนูด้วยแต่ก็อย่างว่าค่ะ แฟน เขารักหนูมากเขาก็เลยเลือกที่จะให้กำลังใจแทนการซ้ำเติม และตั้งแต่วันนั้นมาหนูก็สัญญากับแฟนว่าจะไม่เล่นพนันอีกให้เขาเป็นคนถือเงินให้เขาใช้หนี้ให้ ส่วนตัวของหนูเหลือตังค์แค่พอใช้ก็พอ เพื่อนๆก็ห่างช่วงนี้ กลับบ้านเร็วขึ้น มาทำงานบ้านถ้าว่างก็ไปออกกำลังกายฟื้นฟูจิตใจให้ดีขึ้น หวังว่าเรื่องราวของหนูคงจะเตือนสติใครได้หลายคนถ้าใครหวนกลับไปเล่นใหม่ ต้องระวังให้ดีนะคะไม่งั้นอาจเป็นเหมือนหนูแน่นอนค่ะฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับการหวนพนันเนี่ย ในแต่ละครั้งเนี่ย มันจะยิ่งหมดเยอะกว่าเดิมนะครับ รอบแรกน่ะของพวกเราทุกคนน่ะเรารับได้ รอบสองอาจจะยังพอได้อยู่แต่ถ้ามีรอบที่ห้าที่หกที่เจ็ดเนี่ย มันจะหนัก ทวีคูณ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ และสุดท้ายมันก็ทำให้เราล้มละลายนะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับการพนันไม่เคยทำให้ชีวิตใครรวยขึ้น หรือชีวิตใครดีขึ้นมีแต่แย่ลงจมลงและพินาศลงนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ สู้ต่อไป ทุกปัญหามีทางออกทุกปัญหามีทางแก้ มันอยู่ที่ตัวของเรานะครับ ว่าจะลงมือทำตามที่ผมบอกหรือเปล่าถ้าคุณทำตามประสบความสำเร็จแน่นอนแต่ถ้าคุณไม่ทำตามก็จะเสียใจแล้วก็หวนพนันบ่อยๆเหมือนอย่างกับน้องคนนี้นะครับแต่ผมเองก็คิดว่าน้องอ่ะคงได้เจอบทเรียนเยอะแล้ว รอบนี้ก็ ขอให้เลิกให้ได้ขาดนะครับ เพราะความสูญเสียเนี่ย มันรออยู่ในภายภาคหน้าแล้วถ้าเรายังไม่เลิกเล่นนะครับโอเคนั้นผมก็ต้องขอจบคลิป ของน้องผู้หญิงคนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ